รู้ไหมครับชาวไทยมิธถ้าสงครามระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลประทุขึ้นมาแบบเต็มรูปแบบแอดกล้าบอกเลยว่าสิ่งแรกที่ทั้งโลกจะต้องมองคือคลังขีปนาวุธของอิหร่านว่ามีอะไรอยู่บ้าง เพราะนี่ไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดานะครับ มันคือของที่ถูกออกแบบมาเพื่อทะลุผ่าน Iron Dome โดยเฉพาะ และนี่คือคำถามสำคัญที่แอดอยากพาชาวไทยมิธลองคิดไปด้วยกัน Iron Dome จะเอาอยู่ไหม ถ้าเจอของพวกนี้ เริ่มจากตัวแรกเลยครับ Fattah 110 ตัวนี้คือสายฟ้ากลางตะวันออกกลาง มีระยะยิงอยู่ที่ประมาณ 300 กิโลเมตร จุดเด่นคือเร็วมาก ยิงแล้วถึงเร็ว Iron Dome มีเวลาในการสกัดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ตัวต่อมาครับโซฟากา รุ่นนี้พัฒนาเพิ่มจาก Fattah เป็นระยะ 700 กิโลเมตร แอดว่านี่คือไม้เบื่อไม้เมากับฐานทัพอเมริกันเลยก็ว่าได้ เพราะยิงถึงต่อด้วยเดซฟู เจ้าตัวนี้ระยะไกลขึ้นไปอีก ยิงได้เกือบ1,000กิโลเมตรเลยครับ แล้วมันยังคงเล็กและเร็วเหมือนเดิม อิสราเอลอาจจะรู้สึกกังวลกับเจ้าตัวนี้อยู่ไม่น้อย เพราะนี่ข่าวว่าถูกซ่อนอยู่ตามภูเขาทั่วอิสราเอลยังไม่หมดนะครับ Kheibar Shekan ตัวนี้แอดขอใช้คำว่าของโคตรใหม่ เพราะเพิ่งเปิดตัวปี 2022 นี่เอง วิ่งได้เร็ว แถมสามารถเปลี่ยนทิศระหว่างทาง ซึ่งระบบ Iron Dome ของอิสราเอลถูกออกแบบมาสำหรับขีปนาวุธที่วิ่งเส้นตรงครับ ถ้าเจอเจ้านี่เข้าไป บอกเลยว่างานเข้าแน่ และที่สุดของที่สุดชาหาบ 3 เจ้าตัวนี้คือ MRBM หรือขีปนาวุธพิสัยกลางที่ยิงไกลถึง 2,000 กิโลเมตร ใช้ชื่อเล่นว่าดาวตกจากเตหะรานก็ไม่เกินจริง แล้วถ้าอิหร่านส่งของพวกนี้มาเป็นชุดๆ พร้อมกันล่ะครับ ยิงจากหลายจุดคนละทิศ คนละแรงดัน คนละความสูง แล้วอย่าลืมว่าฮามาสกับเฮสโบลาก็มีของคล้ายกันอีก ระบบ Iron Dome จะรับไหวไหม ถ้าโดมไม่ไหว เมืองในอิสราเอลจะเป็นยังไง แอดไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลยจริงๆครับ เพราะสิ่งที่เรากำลังเห็นมันคือสงครามเทคโนโลยีที่ใครพลาดแค่นิดเดียว อาจไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกเลย และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ช่องไทยมิธอยากชวนชาวไทยมิธทุกคนมาเฝ้าดู เพราะในศตวรรษนี้สงครามไม่ได้อยู่ไกลตัวอีกต่อไป มันใกล้แค่ปลายนิ้วกับข่าวที่เรากำลังดูอยู่ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วแอดจะพาเจาะลึกให้มากขึ้นอีกในตอนต่อไป